ประเด็นร้อนเรื่องเก่าถูกขุดมาใหม่ครับสำหรับสาวแก้มบุ๋มปรียดาที่ครั้งหนึ่งนะครับถูกนางเอกดังสกัดดาวรุ่งจนต้องถอนตัวออกจากละครเรื่องหนึ่งก่อนที่เจ้าตัวนะครับจะหายออกจากวงการหลบไปพักใจพบจิตแพทย์และกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งในปัจจุบันนี้งานนี้ถูกโยงไปถึงนางเอกสาวขวัญอุสามณีแต่เจ้าตัวนะครับปฏิเสธเสียงสูงสูงไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ขณะที่แก้มบุ๋มก็ออกมาฟาดลอยๆนะครับว่าเล่นละครเก่งนะเราทำอะไรเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจครับงานนี้ฮะก็ไม่วายครับเจอกระแสอีกด้านโต้กลับครับแก้มบุ๋มโดยชาวเน็ตบางส่วนนะฮะมองว่าไม่จบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแก้มบุ๋มเนี่ยเลยฝากไว้ให้คิดนะครับว่า10 ปี 20 ปีเขาเจ็บไม่เป็นหรอและเมื่อล่าสุดครับวันนี้เลยฮะ 11 มีนาคมเพจดังอรรถรสครับได้มีการออกมาโพสต์ขมวดปมดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับโดยสรุปใจความได้ดังนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเริ่มต้นเลยเนี่ยคือแม่ลีนะครับไปออกรายการร้ายได้อีกแล้วในรายการเนี่ยก็ถามว่าเรื่องร้ายที่สุดในชีวิตเนี่ยคืออะไรครับแม่ลีก็ตอบว่าลูกเนี่ยโดนกีดกันไม่ให้เล่นละครเพราะนางเอกคนหนึ่ง ต่อมาคุณผู้ชมครับประเด็นนี้คนก็ตามสืบว่าเรื่องอะไรและนางเอกคนนั้นเนี่ยเป็นใครจนชาวเน็ตนะครับคิดว่าเป็นขวัญอุสามณีก็ไปลุมด่าขวัญกันใหญ่เลยโดยที่แก้มบุ๋มและแม่ลีเนี่ยก็ไม่ได้พูดนะครับว่าเป็นใครแต่ชาวเน็ตเนี่ยคิดกันแล้วว่าเป็นขวัญก็เลยไปลุมด่าครับจนทางคุณขวัญอุสามณีนะครับต้องออกมาพูดว่าแก้มบุ๋มไม่ได้เล่นแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่
ใช่ต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋ม ไม่ได้เล่นละครด้วยกันไหมคะพี่เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องก็จะเล่นละครหรือน้องก็จะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลย มีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะพี่ก็บอกพี่เคยเล่นละครก่อนแต่น้องเขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะ น่าจะเล่นละครกับที่ของดาราวิดีโอมั้ง เรื่องเก็บใจให้กันเพื่อวันของเราหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดน่ะ เมื่อก่อนเจอกันตอนเทสงานคุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลยมันมาเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะ <laughs> อะไรก็ขวานเนาะ ตอนนี้ใส่ต้มหูก่อน เอาแหละเราก็สวยสะบัดได้แล้วค่ะ
พอขวัญออกมาปฏิเสธนะครับคุณผู้ชมทางฝั่งแก้มบุ๋มเนี่ยก็พูดออกมาในไลฟ์ประมาณนะครับว่าใครทำอะไรไว้ก็รู้ๆกันอยู่อย่ามาพูดว่าไม่ได้ทำประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมฮะคนก็เลยแยกออกเป็น2ฝั่งครับฝั่งแก้มบุ๋มไม่โอเคกับสิ่งที่ขวัญทำส่วนฝั่งขวัญเนี่ยก็งงว่าเรื่องเนี่ยมันจบไปหลายปีแล้วจะขุดมันขึ้นมาทำไมอีก จากนั้นคุณผู้ชมครับชาวเน็ตเนี่ยก็ตามขุดกันไปอีกนะครับว่าต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่ครับก็มีคนนะฮะไปวิเคราะห์หรือว่าสมัยก่อนเนี่ยขวัญนะครับเคยมีข่าวผิดใจกับบีครับพอวันหนึ่งจะต้องมาร่วมงานกับแก้มบุ๋มที่สนิทมากๆกับบีเนี่ยเลยไม่สะดวกใจที่จะร่วมงานครับพอขุดไปขุดมานะครับประเด็นเนี้ยคนก็เสียงแตกอีกนะครับบอกว่าแก้มบุ๋มต้องเข้าใจว่าการทำงานเนี่ยมันต้องเข้าขากันส่วนอีกฝั่งก็บอกว่าขวัญเนี่ยไม่มืออาชีพเอาซะเลยครับล่าสุดครับแก้มบุ๋มเนี่ยก็พูดในไลฟ์นะครับประมาณว่าถ้าเนื้อในฉันเป็นคนแวดแวดวีนวีนตลอดเวลาเนี่ยแกคิดว่าพี่พีทเนี่ยจะมาแต่งงานกับฉันไหม
ถ้าฉันเป็นคนเลวอะ หรือเป็นคนที่แบบคิดไม่ดีอะ หรือเนื้อในเป็นคนชั่ว แกคิดว่าพี่พีเขาจะมาขอฉันแต่งงานปะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับโซเชียลมีเดียยังมีการขุดประเด็นที่สาวแก้มบุ๋มแล้วก็แม่ลีนะครับไปออกรายการแฉโดยตอนหนึ่งนะฮะคุณซันหนึ่งในพิธีกรร่วมเนี่ยได้มีการถามสาวแก้มบุ๋มว่าใช่เรื่องที่ผมเล่นไหมมดดำนะครับถึงกับตีเข่าคุณซันเลยแล้วบอกว่าไอ้ซันอย่าไปพูดแก้มบุ๋มนะครับก็เปรยออกมานิดหนึ่งว่าน่าจะใช่โซเชียลฮะได้มีการระบุว่าขวัญเนี่ยจะมีอำนาจได้ขนาดนั้นเลยจริงดิหรือจริงๆแล้วทางค่ายเนี่ยมองว่าแก้มบุ๋มเนี่ยไม่เหมาะกับบทหรือเปล่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นค่ายก็เปลี่ยนตัวนะเพราะว่านางเนี่ยไม่เหมาะกับบทจริงๆครับเรื่องนี้ถูกเสียบโดยไอซ์อภิษฎาก็เล่นได้ถึงมากนะแก้มบุ๋มเนี่ยออกแนวร้ายแบบแบ๊วๆร้ายแบบแวดๆหน่อยน่าจะไม่ตรงกับบทตรงนี้ดูแล้วว่าแก้มบุ๋มกับแม่เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าไม่ได้เล่นเป็นพ่อขวัญจนเก็บเอามาเครียดแค้นได้หลายปีขนาดนี้คนแหกว่าบทนั้นคนมาแทนคือไอซ์ซึ่งบทคือนางร้ายสวยแซ่บเป็นเมียพระเอกคบชู้ตัวร้ายมีผู้ชายหล่อๆมาลุมมาแย่งมีซีนอารมณ์ต้องเอานางร้ายที่สวยฝีมือดีเท่านั้นแล้วคนคนนั้นเนี่ยหมายถึงใครล่ะฮะบารมีถึงเหรอเล่นแข็งโป๊กดีแต่แหกปากกรีดคนดูจะอินเหรอว่าสวยจนมีผู้มาติดเยอะมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมค่ะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมฮะดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะยังคงดราม่าให้ชาวขาเผือกอย่างเราเนี่ยติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับอย่างไรก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารจากทีมข่าวของเราได้ก่อนใครนะครับ